บอกให้สวดอิติปิโสเนี่ย ถ้าเราบริกรรมไปเรื่อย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 เนี่ย จิตเราเป็นสมาธิ ทำไป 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 กุศลมันจะเกิดในใจ บริกรรมก็แล้ว เราท่องเนี่ย อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมา ท่องไปในใจอย่างเพลงนี้ก็ได้ กลับไปกลับมา กลับมากลับไป กลับไปกลับมา ทำอย่างเงี้ย แล้วจิตมันเป็นสมาธินะโยมเอ้ย มันสุขยิ่งกว่าอะไรแล้ว จะไม่รู้จะบอกว่า เอาอะไรมาแลกก็ไม่เอา บอกอย่างนี้กันแล้วกัน เอาอะไรมาแลกก็ไม่เอา เอาเงินมาวางตรงหน้าสักเข่งหนึ่งนี่นะ เอาพลอยเอาเพชรมาวางสักหีบนี่ไง เอากลับไปได้เลย เชิญ ไม่สนเลยจะบอกให้ มันสุขใจยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ปิติในแค่สมาธินะ แค่สมา